สวัสดีค่ะคุณผู้ชม 29 มีนาคม พบกับการแข่งขันกีฬาอปทสัมพันธ์อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้วประจำปี 2556 บ้านด่านเกมส์ที่โรงเรียนบ้านตุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขณะนี้เราอยู่ระหว่างอรัญญประเทศกับสระแก้วค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน เดี๋ยวสักครู่ติดตามชมค่ะ
ของบ้านด่าน
คุณผู้ชมคะขณะนี้เราอยู่ที่โรงเรียนอะไรนะคะ
บ้าน
โรงเรียนบ้านตุ่นนะคะ กับการแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ จากที่ไหนคะ
เทศบาลเมืองอรัญประเทศครับ
ครับในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ท่าน นายก ธิติพัฒน์จันจันทร์นะครับ พร้อมทั้งทีมคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบ้านด่านนะครับ เชิญที่ท่านครับ
สระแก้วประจำปี 2556 บ้านด่านเกมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านวิษณุ วัดท่านนายอำเภออรัญประเทศได้มาเป็นประธาน และท่านได้เล็งเห็นความสำคัญและท่านเสียสละ เวลา มาเป็นประธานเปิดการแข่งขันในวันนี้ปี 2556 บ้านด่านเกม เกิดขึ้นจากการรวมตัวของท้องถิ่นทั้งหมดของเขตอำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภออรัญประเทศ ได้ ในวันศุกร์ที่ 29 มีนาคม 2556 ณ สนามโรงเรียนบ้านตุ่น กับผมขอให้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ การจัดการแข่งขันกีฬาดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี ความรักความสามัคคีของคณะผู้บริหาร พนักงานประชาชนในพื้นที่อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว 2. เพื่อให้เกิดการเป็นเครือข่ายประสานความร่วมมือ แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันระหว่างองค์หนุนนโยบายรัฐบาล ส่งเสริมการรณรงค์ ตามนี้คือ 1. กีฬาฟุตบอลชาย 7 คน เบตอง ปัดนี้ได้เวลาสมควร นายอำเภออรัญประเทศได้กล่าวเปิดงานแข่งขันกีฬา ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่าน ประธานจัดการแข่งขันนะครับ ท่านนายก ทุกท่านนะครับ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน พิธีเปิด การแข่งขันกีฬาอบตสัมพันธ์ อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ที่ได้เห็นถึงความพร้อมเพรียงของนักกีฬาแต่ละอบทและกองเชียร์ ต่างพร้อมใจกันจัดกิจกรรม ในครั้งนี้นะครับ กีฬาเป็น สิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ คนเราทำงานกัน ทุกวัน 156 บ้านด่าน
ครับในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานครับลั่นฆ้อง3 ครั้งนะครับเพื่อ เปิดการแข่งขันกีฬาอย่างเป็นทางการนะครับ ครับลำดับต่อไปจะมี วันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก
ขอได้รับความขอบคุณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภออรัญประเทศ
คุณขวัญชัยพ่วง
จังหวัดสระแก้ว สวัสดีค่ะ